วันนี้ MU-X Euro 5 นะครับเครื่อง 3,000 ลูกค้าให้โจทย์ผมมา เวลาขับอ่ะกดคันเร่งออกตัวไปครึ่งหนึ่งอ่ะรถกว่าจะเขยื้อนตัวออกไปนี่เลยครับ ก็ใส่คันเร่งไฟฟ้าเพื่อช่วยอัตราเร่งในรอบต้น ก็บวกกับใส่กล่อง ultraboost เพิ่มแรงม้าไปด้วยเลยคันนี้มีแต่งอย่างอื่นไปด้วยก็คือเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางโช้คจัดทรงโหลด แล้วก็มีเปลี่ยนชุดท่อไอเสียด้วยครับ ก็คือชุดกลางไปยันท้าย แต่ว่าชุด DPD เนี่ยลูกค้าเอาไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเน้น standard เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีสักกี่แรงม้า แล้วก็หลังปรับจูนกล่อง ultraboost แล้วขึ้นเป็น 233 แรงม้า เพิ่มขึ้นมา 53 แรงม้า แรงบิดขึ้นมา 188 นิวตันสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่อง 3.0 ไม่ว่าจะเป็น MU-X D-Max 3.0 อยากจะแก้ปัญหาที่ ลูกค้าเจอก็เข้ามาที่ ECU Shop สำนักงานใหญ่ได้ครับ